อืม
อยู่บ้านน้องไอซ์เลยอ่ะ
อีกไกลไหมคะพี่นิกกี้
ยังไม่ได้ถามเลยลืมอีกแล้ว
เอ้า อืม อืม
อยู่
อืม
อ๋อน้องไอซ์คิดว่าพี่ถามเล่นๆเหรอ
ใช่ค่ะไอคิดว่าพี่ถามเล่นๆแล้วไอ้อะจังหวะนั้นนะคือไอ้กำลัง ก็ยังคุยไม่สะดวกเท่าไหร่ใช่ไหมคะไอ้ก็เข้าใจว่าอ๋ออ๋อพี่นึกว่าไอ้นึกว่าแบบพี่แบบถามเล่นๆใช่แล้วไอ้ก็แบบ
อ๋อ ไม่เมื่อวานเจอ
ก็ยังพูดได้ไม่เต็มที่
นี่เจอคุณจีนวย
อืม
แล้วก็คุณจีนวยเขาบอกว่าเดี๋ยวชาชมอ่ะ จะประกวดมิสแกรนด์แล้วอะไรเงี้ย ชวนน้องออก YouTube หน่อยสิ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เลยบอกว่าคอนเทนต์อะไรดี จีนวยเขาก็บอกว่างั้นก็ลองไหมล่ะลองแบบใช้ชีวิตเนี่ยมีแฟนสองคน
ค่ะ อืม
ผมยอมเสียสละเนี่ย
โอ้โหใช่ใช่อันนี้คือเสียสละอ่ะ
ไอ้นี่คือยอมเสียสละเพื่อคนดูเลยเนี่ย
อืม
ก็
และท้ายขอเปลี่ยนสถานที่นิดนึงเออ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยอยากทำหรอกแล้วก็ไมเคิลกับวลิตมันก็บอกว่าพี่เพื่องานครับฮึบเดียวฮึบเดียวนิดเดียวฮึบเดียว
หูหูแล้วไอ้ก็แล้วพอวันนี้เนี่ยก็ทักมาอีกทีบอกว่าเออมี contact แบบมีเบอร์ไหมอะไรเงี้ยไอ้บอกว่าน้องไม่ค่อยตอบให้ทักอจไปแทนน้องจะตอบไวกว่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าจนรู้ว่าอ๋อพี่นิกกี้จะไปจริงๆไอ้เข้าใจว่าพี่นิกกี้แกล้งไอ้
ไม่แต่ว่าพี่ทัก WJ ไปแล้วว่า ถ้าถ่ายรายการอะไรเงี้ยมีห้องฟรีให้ไหมมาอย่าลืมกันอย่าทิ้งกัน
ค่ะ
WJ ก็บอกว่าเดี๋ยวไปเช็คให้ก่อน
ค่ะ อืมโอเคถ้าสมมุติว่ามีห้องฟรีก็โอเค
มีห้องฟรีก็ไม่มีอะไรเราก็แค่ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ทำเพื่องานถ่าย YouTube ไป ฝืนทำไปให้เสร็จ
และถ้าสมมุติว่าและถ้าสมมุติว่าไม่มีห้องฟรีถ้าลดจากตรงนั้นมาเป็นที่อื่นแทนได้ไหม
อ๋อที่อื่นแทนได้เดี๋ยวลองไอ้นี่ก่อนนะครับลองเช็คก่อนนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าห้องฟรีเนี่ยได้เลยถ้าห้องฟรีปุ๊บ ได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าถ้าไม่ใช่ห้องฟรีปุ๊บเราจะต้องเสียทั้งห้องแล้วก็เสียค่าตั๋ว
ยอมเสียภาพลักษณ์ครับยอมเสียภาพลักษณ์ทำให้ คนด่าครับไม่เป็นไรเราก็ ให้ FC ได้ดูให้น้องได้ดังแค่นั้นเอง
เออใช่เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะต้องไปต่ออ่ะ ลูก
ใช่น้องเขาต้องไปต่อเราก็ไม่มีอะไรเราก็แค่นี้แหละ
โด
ก็เหมือนป๋องอะเรือจ้าง ยอมให้คนไปทำข่าวอะเป็นดาราเจ้าชู้ อะไรเงี้ย
เออ
ยอมไป
อืมแต่ว่าโอเค
ชีวิตจริงนั่งคนเดียวครับเห็นไหมครับเหงา
เหงาจริงอยู่คนเดียว
เหงาแท้ จนแบบเลโอยังถามว่าเลโอเนี่ยเขากินข้าวคนเดียวแค่ 2-3 วันเนี่ยเขาถามว่ามึงทำมาได้ไงวะกินข้าวคนเดียวทุกวัน
ใช่แต่เหงาจริงนะพี่นิกกี้กินข้าวคนเดียวทุกวันเลย
คุยกับต้นไม้ชีวิตจริงคุยกับต้นไม้คุยกับปลา
คุยกับป้าใช่คุยกับป้าอีก
คุยกับปลาทอง
อืม ใช่พี่นิกกี้ทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวจริง ไปไหนก็ไปคนเดียวกินข้าวก็กินคนเดียว
ไปเที่ยว ร้านเหล้าก็ไปคนเดียวครับไปผับเนี่ยก็ไปคนเดียวครับทุกครั้งนะครับแต่ว่าบางทีไปแล้วมันก็ไปเจอน้องเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ย
อืม อืมทักทาย
เราก็ทักทายไงแต่ว่าถ้าไปไปคนเดียว
เนี่ยเปิดเดี๋ยวอุ้ยแต่ว่าเดี๋ยวพี่นิกกี้จะไปปฏิบัติธรรมหรือเปล่าคะ
อ๋อเดี๋ยว
หนึ่งวันเลยเงี้ย
ค่อยว่ากันครับนั้น
ไม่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 อันนี้ที่คุยกันเองไง
อ๋อ
ถ่ายเลยหนึ่งวัน
เอา เอาดิอยากลอง ต้องไปที่ไหนหน่อย
เดี๋ยวต้องลองดูค่ะว่าไปปฏิบัติธรรมเขาถ่ายได้หรือถ่ายได้อย่างนี้หรอพี่นิกกี้ส่วนใหญ่เขาจะให้ถ่ายไหมอ่ะ
ไปหนึ่งกับสองไม่จริงนะพี่บางทีผมกลับสามเลย
กับคนเดียว กับคนเดียว
สองนี่คือยังแบบว่าสองนี่คือผิดหวังนะ
ไปสองหมายถึงว่าพี่นิกกี้กับพี่เคิล
ใช่ไมเคิลสามก็คือทุกวันนี้มีน้องกาดดูแลคนไง
เออ
อ่า
อืม อ่ะแล้วเมื่อวานพี่นิกกี้ได้ไลฟ์ไหมคะ
เออ ฮะ
เมื่อวานพี่นิกกี้ได้ไลฟ์ไหมอ่ะ
เมื่อวานเหรอไม่ได้ไลฟ์
อ๋อตอนแรกเห็นพี่บอกว่าพี่จะไลฟ์เมื่อวาน
ไม่ได้ไลฟ์อะเมื่อวานเข้าไปเนี่ยเข้าไปคุยเล่นกับน้องไอ้กับบิ่มบิ๊มไม่เฉย
อ๋อนึกว่าไลฟ์เห็นตอนแรกบอกว่าเหรียญหมดแล้ว
อยากเกิดเป็นนิกกี้จริงๆอยากเกิดเป็นผมเลยครับ โอ้โห
เหงานะถ้าเกิดเป็นพี่นิกกี้เหงา
เหงานะครับแล้วก็ สังคมเข้าใจผิดแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อแม่
ใช่
แล้วก็ โดนไอ้หินขโมยยาดมอีกเอาหมวกไปใส่อีก ไอ้เคลื่อนกินข้าวก็ไม่รอตากก่อนกินก่อน
หิวหิวเดี๋ยวมันพูดกัน
หิวกินก่อน โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ให้ผมได้เสียสละคนเดียวดีกว่าไม่เป็นไรครับ
น่าจริง สังคมเข้าใจ สังคมเข้าใจผิดค่ะ น้ำตาผมจะไหลแล้วครับโอ้โห เขา อืม อืม
สังคมเข้าใจผิดครับไม่เป็นไรครับจำไปเถอะนะ จำไปเถอะนะ
ใช่พี่นิกกี้
จำเป็นดารา
พี่นิกกี้เปรียบเสมือนเรือจ้างจริง
ทะเลนดาราทะลึ่งไปเถอะนะ
ๆแต่ว่าเราก็ว่าไม่ได้นะว่าแต่ละคนสาวๆแต่ละคนที่พี่นิกกี้เป็นเรือจ้างอ่ะทุกคนก็ได้ดีทุกคนนะอ่ะ
ช่วยเหลือน้องนะ
ใช่
อันนี้คือช่วยเหลือน้องนะแต่ว่าระหว่างทางอาจจะมีปิ๊งปังกันบ้างบางคนก็ไม่รู้แต่ว่า แต่ส่งถึงฝั่งนะแต่ว่าระหว่างพายเรืออาจจะมีแบบมองตาแล้วปิ๊งกันบ้างอันนั้นก็ขอโทษที
น้องๆไปได้ดีหมด
น้องๆไปได้ดีหมดลูกพี่อยู่ที่เดิมผมก็อยู่เรือลำเดิมพี่พายกลับมา พายกลับมาคนเดียวมารับ <laughs> มารับที่ฝั่งไปส่งใหม่ ส่งใหม่เรื่อยๆพี่
สรุปวันเสาร์ไปถ่ายอะไรที่โคตรคูลพี่นิกกี้ไม่ได้ไปวันเสาร์พี่นิกกี้มีไลฟ์
ไปนะ โอ้วันเสาร์มีไลฟ์ของโคตรคูลนะครับฝาก FC ช่วยไปปั่นวิวกันหน่อยนะครับ
ใช่
ไลฟ์กับพี่โอ๊ตพี่อาร์ตแจ็ค
เยอะเลย
รับส่งน้องๆผู้ชายด้วยไหมไม่ให้ขึ้นครับ
<laughs> เพราะรถมันนั่งได้แค่สองคน
เปลืองเรือครับ
เอาเรือโอเคเอาเรือก็นั่งได้สองคน
ต่อให้นั่งได้หลายคนก็ไม่ให้นั่งครับ
โอเคเป้าหมายชัดเจนค่ะเป้าหมายชัดเจน พี่นิกกี้ไลฟ์ทุ่มหนึ่งนะคะประมาณทุ่มหนึ่งนะพี่
ถึงยังวะยังไม่ถึง หิวอะ
พี่เดิม
หิวจังเลยอะ
น่าจะหิวมากพี่นิกกี้ กินรองท้องอ่ะพี่นิกกี้กินรองท้องไปก่อนไหมคะนิดนึง
ผมเป็นช่างขอติดเรือไปได้ไหมครับเผื่อเรือเสีย เสียก็ไม่เป็นไรครับ น้ำเข้าก็ไม่เป็นไรครับอย่ายุ่งครับ
เดี๋ยวพี่นิกกี้จะเอาตัวรอดได้
เห็นไหมครับอุ้ยผิดด้าน ดูครับดูครับ โอ้
โอ้อย่างเหงาอ่ะนั่งคนเดียวอ่ะ
เป็นนี้ตลอดไปเมืองนอกเมืองนอกก็เป็นอย่างนี้
โอ้คนเดียวจริง
ไปเมืองนอกก็เป็นอย่างนี้ ไปนู่นไปนี่ไปอังกฤษก็เป็นอย่างนี้โอ้ยล้มล้มล้ม เป็นอย่างนี้ FC
ๆเหงาจริงๆทุกอย่างทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวอ่ะต้องแข็งแกร่งขนาดไหน
โอ้ย เหงา เลยเดี๋ยวต้นปีไอ้เคิลก็ไม่ไหวแล้ว ขับรถหาวแล้วกลับไปไทยเหมือนเดิมแล้ว ง่วงแล้วไอ้เคิลง่วงนอนแล้ว โอ้ย
ไอ้ไม่ spoil บางอย่าง นี่ อืม
ไอ้เคิลทิ้งแล้วปีใหม่ FC แล้วปีหน้าใครขับ เดี๋ยวจะไปหาเด็ก ผู้หญิงเรียนจบใหม่มาครับแล้วก็เดี๋ยวว่า
พูดเล่นนะพูดเล่นแต่ว่าคิดจริง
ที่จริงโทรไปถามไอ้ว่าไอ้มีเปล่าแบบ อยากรู้ว่าเงินเดือนเด็กจบใหม่เดี๋ยวนี้กี่บาท
ค่ะใช่อันนี้คิด
ให้มากกว่าได้ไหมล่ะครับอะไรพี่
พูดเล่นพูดเล่นเล่นนะแกล้งๆอ่ะแต่ว่าคิดจริงนะ สุดท้าย อืม อืม อืม
ปากยังชาอยู่เลย
ก็จะอยู่ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงไหมคะพี่นิกกี้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะชั่วโมงหนึ่งต้องมีอ่ะ
อือ กินขนมดีไหม
นิดนึงดีกว่าพี่นิกกี้ อารมณ์จะได้ดีขึ้นนี่เผื่อถ้าสมมติว่าเราโมโหหิวบางทีเราอาจจะอารมณ์ไม่ดี
อ๋อ
ใช่เพราะฉะนั้นเพราะเดี๋ยวพี่ต้องไปตัดผมอีก
เหรอ
ใช่ระหว่างรอกินขนมก่อนใช่สักหน่อยก็ยังดี
กินสักหน่อยไหม สวัสดีครับ
อ๋อใช่ไหม พี่ว่าพี่นิกกี้กินอะไร
เอาแซนด์วิชทูน่าก็ได้ครับ
จัมโบ้
ครับรับกลับบ้านครับ
แซนด์วิชทูน่าใช่ อืม มันบดไม่น่ามีขายที่สตาร์บัคนะพี่พี่
นะครับ ขอบคุณครับ
กาแฟกับแซนด์วิชนี่ ครัวซองมันบดโกโก้ อืม อืม ครัวซองแฮมชีสอร่อยค่ะอ่าถ้าเป็นเมนูสตาร์บัคไอ้แนะนำไปนี่ พัวพาร์ทแฮมชีสอร่อยมาก แต่ปกติที่พี่กี้ชอบกินอ่ะจะเป็นเออ เป็น เป็น jumbo sausage แล้วก็อะไรอีกนะแล้วก็ ไอเนี่ยที่มันเป็น เค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยหอม choc chip อะ มาม่าแห้ง
ไมเคิลยังอยู่แถวเอกมัยอยู่เลย
ใช่ค่ะตอนเย็นด้วยเลิกงานแล้วรถน่าจะติดบ้าง อืม ไม่ค่ะพี่โดดเดี่ยวไม่เปิดเพลงค่ะ อืม พี่นิกกี้ชอบกินขนมที่ร้านเมนูไหนมากที่สุด
ฮะ
ขนมที่สตาร์บัคพี่นิกกี้ชอบกินเมนูไหนที่สุดคะ
โอ้เมื่อก่อนชอบครัวซองไส้กรอกกินเกือบทุกวันอ่ะ
อ่าครัวซองไส้กรอก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครัวซองไส้กรอก
ครัวซองไส้กรอก ครัวซองไส้กรอกนี่คือใช่ jumbo sausage ที่พี่นิกกี้สั่งไหมหรือว่าไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่จัมโบ้ซอสเซจ
อ๋อโอเคใช่ใช่เพราะว่าเราก็จะสั่งแบบหั่นด้วย อืม
อีกนานอ่ะที่ผมพี่ว่า
นานเลยค่ะใช่ดีแล้วที่ไปซื้อมากินก่อน
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเหรอครับยังไม่ได้ถ่ายเลยพี่
<laughs> ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง สวัสดีค่ะพี่เนียบ
ปากชามเคี้ยวไม่ได้หรอวะลืม
อืม อืมอืม ถ้ากินแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นที่พี่ใช้ จากที่รอได้15 นาทีอาจจะรอได้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
รอผู้หญิงรอได้นานไอพี่ รอผู้หญิงรอได้เรื่อยๆนั่งชิลมองรถมองโน่นมองนี่
นานสุดเท่าไหร่คะ นี่ โอเค
สบาย รอไอ้ขึ้น15 นาทีนะพี่เดินออกมาหน้าบ้านเลย
ประมาณ
นัดบ่าย 2แล้วเนี่ย บ่าย 2:15ยังไม่มาพี่ออกมายืนหน้าบ้านรอเลยมายืนแบบ
โอ้โห แล้วถ้าตอบแชทช้าถ้าพี่เคิลตอบแชทช้า
มันไม่รับสายด้วยเวลามันโลกอ่ะ แม่งไม่รับสาย ชอบไม่รับสาย แต่ตอบแชท อยู่ไหนไม่ขึ้น10 นาทีครับแต่ไม่รับสาย แต่พอพี่แบบยืนหน้าบ้านอ่ะพอมันขับรถมาพี่ยืนอยู่หน้าบ้านเลยในบ้านกูก็เข้าได้นะกูไม่เข้ายืนหน้าบ้าน ยืนรอยืนแบบ
15 นาทียังนาน
โรคจิตครับ FC ชอบไปสายเองแต่ว่าเวลา <laughs> รอชอบกด อุ้ยพี่แอมน่ารักมากพี่มาบอกว่าตอนเย็นจะทานข้าวไหมจะผัดเนื้อให้
ใช่ใช่แล้วพี่แอมก็บอกอีกว่าให้ถามพี่นิกกี้ว่าอยากกินเมนูอื่นอีกไหมที่นอกจากเนื้อผัดเพราะว่าพี่แอมเบื่อแทน กลัวพี่นิกกี้จะเบื่อ
ลูกพี่ไม่ใจดีกับผู้ชายเลยไม่เลยครับ มีอยู่วันหนึ่งทั้งขึ้นทั้งไอ้วลิตสายคู่กัน ผมอะออกไปยืนมองปลาวนไปวนมามัน10 รอบอะว่ายซ้ายว่ายขวาว่ายซ้ายว่ายขวายังไม่มีใครมาเลย พอมาปุ๊บ กูจะทำไงพวกมึงดีวะ ติดเล่นเกินไปแล้วมั้ง แล้วไอ้เครื่องก็บอกว่า ผม ไม่ได้สายใช่ไหมครับมึงก็สาย เงียบเลย แต่ตัวเองสายได้นะไปทำงานสายตลอด ให้หมอช้างรอชั่วโมงนึง
โอ้โห นึกภาพตาม
หมอช้างบอกว่าโอ้โหนิกกี้ ผ่านไป 4-5 ปีอะ ยังเหมือนเดิมเลยนะ ใช่ไหมล่ะพี่ก็บอกว่าอ้าวหมอช้าง จะมีดาราสักกี่คนเราให้หมอช้างรอถูกปะล่ะ ผมนี่แหละหมอช้างก็ได้อำผมได้ไง
อ่าจะได้ จำได้จะได้นึกถึงอ่ะใช่
ได้จำ
ผมใช่ไหม อ๋อ
กับ
ถ้าหล่อก็คือหล่อเหมือนเดิม
ผู้หญิงสายไหมครับไปรอครับ ถ้ากับผู้หญิงนัด10 โมง 9:30ไปจอดแถวๆที่นัดนะครับแต่จะไม่ไปจอดข้างหน้านะครับเดี๋ยวเขารู้ว่ามาไวเดี๋ยวเขารู้ว่าตื่นเต้น
เออตอนนี้พูดไอ้ไม่ได้สายวันนี้สายพี่ไอ้ ชัดเจน
ไอ้สายได้ไม่ว่า
ชัดเจนเลยจ้ะ กะผู้หญิงรอ10 วันก็ได้โอ้โห10 วันเลยเหรอ
โอ้รอเป็นปีก็ได้พี่ผู้หญิงอะแต่ขอให้มาชัวร์ๆนะ
อ่าโอเคครับ
เดี๋ยวระหว่างทางปีนึงผมก็ทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะละ
โอ้พี่ป๊อปปี้ไม่เจอนานเลย ตอนนี้ขอบคุณค่ะ2 อาทิตย์ยังรอ
เฮ้ยเบนซ์ไฟฟ้าใหม่ก็สวยเลย
ใช่ค่ะสวยนะพี่นิกกี้
เนี่ยดู สวยนะมีวิ่ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไฟฟ้าป่ะไม่ไฟฟ้าเลย
ใช่ใช่ไอ้ว่าสวย ไอ้เห็นอยู่ว่าสวยสวยเลยอ่ะ
เนี่ยไฟฟ้าเนี่ยไฟฟ้าเนี่ย
แต่ถ้าไฟฟ้าพี่จะใช้ ใช้ ใช้ไม่บ่อยหรือเปล่าพี่นิกกี้ มันจะไม่คุ้มพี่เพราะว่าถ้าไฟฟ้าพี่ขับบ่อยอ่ะน่าจะคุ้ม
แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้พี่เบียร์ช่วยหา G63 ให้เลยครับ อยากได้ G63 ขับตามลูกพี่เพราะว่าลูกพี่ไปเอา G คัทกลับมาละ
เออ เราซื้อเพิ่มหรือว่า ซื้อเพิ่มแล้วก็เก็บคันเดิมไว้หรือว่าไป
อ๋อไม่ขาย GTR ครับ ตังค์ไม่มีครับพี่ ไม่มีตังค์ครับพี่
เนี่ยครับเออ
เอ๊ะมีคนจีบมัน ในไลฟ์เหรอเนี่ย
ใช่ค่ะมีคนจีบกันอีกแล้วจีบตลอดเลยเขาหวังสวนทุเรียนพี่นิกกี้พี่สมายอ่ะ
นี่มีคนจีบไปแล้วถ้าพี่เดานะคือพี่สไมลิ่งเนี่ยจะไปจีบไอ้พี่ไอซ์ถูกไหม
ใช่เพราะว่าพี่สมายจะฮุบสวนทุเรียนของพี่ไอซ์
ใช่ไหมเพราะว่าพี่ไอซ์มีสวนทุเรียนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือว่ากะแบบว่าสบายเลยมีทุเรียนส่งออกเลย
ใช่ ใช่ เขาเตาะทุกตลอดเลยแบบคอมเมนต์ในคลิปพี่นิกกี้อย่างเงี้ยไอ้ก็เห็นอยู่นะไปคอมเมนต์แต่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้เกี่ยวกับคลิปพี่นิกกี้นะ
แล้วน้องไอ้ก็ชวนเขามาขึ้นมาคุยเลยดิสี่คน
อ๋อเอาไหมเอาไหมขึ้นไหม ถึงโอกาสแล้วนะ โอกาสนี้ต้องมาพี่นิกกี้ค่ะแล้วแบบปีหน้านี้เรามีแผนแบบเริ่มจัด fan meet สักหน่อยไหม
อะไรนะ
เล็กๆ fan meet สักหน่อยไหมแบบว่าหรือว่าถ้าพี่ไม่จัดเดี๋ยวถ้าหนูไอเซอร์ไพรส์พี่ได้ไหมแล้วไอจัดแบบนัดพี่ๆทุกคนมาแล้วก็นัดพี่ว่าพี่ถ่ายแอปแดงอะไรเงี้ย
โอ้โหอย่าเซอร์ไพรส์เลยให้ถ้าจัดบอกพี่ดีกว่าพี่ได้ซ้อมทำนู่นทำนี่หน่อย
นี่นี่อ่ะแล้วมีโอกาสบ้างไหมสัก5% 10%อ่ะ
มีครับแต่ว่ากลัวไม่มีคนมาครับบอกตามตรงแต่ว่าผมเดี๋ยวผมต้องวางแผนดีๆก่อนว่าถ้าผมอยากจัดผมอยากทำให้มันดีๆผมไม่ได้แบบว่าอยากทำเล่นๆ
อ่าค่ะ
ผมจะแบบ
ไม่สุดหรอก
เปิดตัวกระโดดมาแล้วก็ถอดเสื้อร้องเลย
<laughs>
ใช
แล้วถ้าสมมติว่าจัดพี่นิกกี้อยากจัดที่ไหนคะ
่
อันนี้แบบลองถามแบบ
Impact ครับ Impact ครับ
โอเคอิมแพคด้วย อืม
Impact แล้วหรือไม่ก็ราชมังคลาอะไรเงี้ย
โอเคค่ะได้ได้
มันจะมีไอ้นี่อยู่มันจะมี Impact มันจะมีสนามหญ้าอยู่ข้างหน้าเห็นปะ
<laughs> ใช่โอเคค่ะได้
ราชมังคลามันมีร้านส้มตำนะข้างหน้า
ได้ อิมแพคข้างหน้า อืม เพราะว่าเหมือนมีคนแบบว่าเขาอยากแบบใส่เสื้อใช่ไหมคะใส่เสื้อเดมอนเมดแล้วก็ไปเจอกันแบบเยอะๆอะไรเงี้ยพี่นิกกี้ที่แบบว่าฟังมาใช่คือตอนเนี้ยทุกคนอะอยากเห็นภาพนี้
โอ้ได้เท่เลย งั้นเดี๋ยว รอได้งั้นเดี๋ยวผมขอวางแผนกับน้องไอซ์ก่อนนะครับ
พี่ไอ้กับพี่สมัยขึ้นเปล่า รอนอืม
ได้จ้าน้องไอซ์มาคุยเล่น
ได้ค่ะพี่นิกกี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่นิกกี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ
จ้าบ๊ายบายจ้า
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์โอเคเจอกัน
สวัสดีค่ะ
จ้าดีจ้า
ก่อนต้องมาละ